ทรัมป์อ่ะเขาจะระงับการช่วยเหลือจนกว่าเลือกตั้งเสร็จ อีกวันหนึ่งบอกว่าผมเปลี่ยนใจละ ผมจะใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ช่วยเขาอะได้อีก ความผันผวนมันก็เลยเกิดกับทองคำตอนนี้ผมรู้สึกว่าตอนนี้คนเล่นทองก็แบบ มันจะเอายังไงกันวะ หรือเราจะคิดยังไงกันวะ จะแบบไหนกันวะอ่าแต่ผมกำลังจะบอกว่า
ใช่ครับ
คุณเชื่อเรื่องอพอลโลไหม เมื่อก่อนตอนผมเด็กๆอ่ะ ช่วงที่อพอลโลยิงขึ้นไป
อวกาศเหรอ
เมื่อก่อนเป็นปรากฏการณ์ของโลกมาก มันเหมือนเป็นยุคหนึ่งอ่ะ
ครับ
ที่พยายามจะคิดหรือจะแย่งชิงความเป็นผู้นำอ่ะ
อ่า
และอเมริกาได้ความได้เปรียบนั้นไป ผมกำลังบอกว่ามันกำลังเกิดขึ้นอีกครั้ง สมมุติว่าสมมติวันนี้โลกเราใครผลิตวัคซีนได้ก่อน
อืม
คนนั้นเป็นผู้ชนะ และถ้าวันนี้ทรัมป์ปาเหีย คุณเป็นโรคโควิดอ่ะ
ครับ
เขากำลังเล่นละครตบตาคนทั้งโลกอีกรอบหนึ่งนะว่าเขาเป็น และเขาก็ใช้วัคซีนของเขาเนาะ
อ่า
เป็นการพิสูจน์เพื่อชิงความได้เปรียบทรัมป์อาจจะไม่ได้เป็น แต่เขาเอาคนส่วนใหญ่ที่เป็นว่าผมก็เป็นแบบคุณในการหาเสียง แต่ผมก็ชนะมันได้
อ่า
แล้วอเมริกามีวัคซีนที่หายได้ จากคนผิดกลายเป็นคนถูกนะ จากที่เขากำลังพูดถึงเรื่องว่าทรัมป์ทำให้คนติด เขาก็ติดไง ผมกับมองว่าทรัมป์คือจิตวิทยามวลชนเนาะเก่ง เขาไม่ต้องการเป็นผู้นำในการโหวตอ่ะ
อืม
อ่ะแต่ final อ่ะ
เขาต้องการเป็นประธานาธิบดี
ใช่ ใครทำสำเร็จมากกว่ากันผมแค่แอบคิดว่าถ้าโควิดมันคือเรื่องปาเหีย
กันเนาะ ครับ
เป็นก็ได้ไม่เป็นก็ได้ แต่มันเป็นละครฉากหนึ่งอ่ะผมว่าฉากนี้โคตรสำคัญเลย เพราะอะไรผิดเป็นถูกอ่ะ จากคนผิดที่ไม่เคยป้องกันกลายเป็นถูกคือฉันก็เป็นแบบพวกคุณ
แต่นี่คือ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันนำมาซึ่งกราฟ
อือฮึ
ของตลาดทุนหลาย ๆ ตลาดเลยนะ เมื่อกี้ที่เราคุยกันว่านักเคบอกว่าทองตั้งทรงสวย ไม่ว่าจะเป็นยังไงข่าวไปเป็นส่วนประกอบ
อือฮึ
แต่ความเป็นจริงคือดูที่พฤติกรรมราคา หลาย ๆ คนมองการย่อ พอย่อมาแล้วมันไม่หลุด ตอนเนี้ยถ้าเป็นเกี่ยวกับทองเนาะมันมีเส้นกดแล้วแนวรับแนวต้านเนี้ยต้านเนี้ยที่มันร่วงลงมาวันนั้นข่าวทำเปลี่ยนใจพันเก้ายี่สิบแต่ปุ๊บร่วงปั๊บแต่สิ่งที่คุณเห็นเนี่ยคือเวลาที่หลาย ๆ คนเล่นกันเนี่ยมีผู้ร่วมแข่งขันคนหนึ่งเขาบอกว่าเวลาดูข่าวอ่ะให้ดูแบบภาพซ้อนภาพหลุดลงมาแล้วมันก็จะดีดกลับ
อืม
แล้วมันลงต่อผมก็ต้องบอกว่าการลงอ่ะเวลาลงอ่ะให้มองเป็นแบบลงสามจังหวะ ลงสองจังหวะหรือสามจังหวะ คือถ้าดูแท่งเทียนจะดูแล้วรู้สึกงงๆผมก็เลยบอกว่าเวลาที่คุณนึกอะไรไม่ออกให้มองอย่างเงี้ยครับมองเป็นเส้น ถ้าบางครั้งคนบางคนดูแท่งเทียนแล้วสับสน ผมใช้บ่อย ให้ดูเนี้ย
อืม
เวลาย่อย่อของจริงต้องย่อและเห็นอย่างเงี้ยครับ นั่นคือย่อย่อแล้วถ้าเกิดมันเบรกเบรกตรงนี้กับเบรกตรงไหนผมเอาหัวเนี้ย หนึ่งเก้าสองศูนย์ไปแล้วหนึ่งเก้าหนึ่งสองถ้าเบรกได้ไปอ่าอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ประมาณนี้แล้วกันโอเค
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับที่ชมสองนะบ่นอะไรก็ไม่รู้ ครับยังไงฝากด้วยครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ